สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เช้านี้แม่น้อยก็กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ที่ท่านเมตตาได้ ซื้ออาหารเปียกให้กับเด็กๆค่ะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะเฮงๆปังๆทุกๆเรื่องนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบคุณค่ะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญมาโดยตลอดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แม่น้อยก็ทำความสะอาดค่ะ ดูแลเด็กๆนะคะ ปัดกวาดทรายแมว แล้วก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ แล้วก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จแม่น้อยก็เข้ามาเล่นกับเด็กๆนะคะ มีชุดสวยๆจากคุณยายหมอค่ะ ที่เคยซื้อไว้ให้นะคะ แม่น้อยก็เอามาใส่ให้น้องบุญตากับน้องบุญเติมนะคะ โอ้ยแบบ ใส่แล้วน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ น่ารักมากนะคะ อันนี้จะเป็นพี่บุญทวีนะคะ พี่บุญทวีจะชอบแบบเล่นกับน้องแบบนี้ค่ะ ขึ้นหลังน้องเล่นกับน้องหยอกน้องเบาๆนะคะ พี่บุญทวีนี้แบบ เขาเคยแบบว่าอยู่ตัวคนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อนตั้งแต่ตอนเด็กๆพอมาเห็นน้องๆเห็นเพื่อนพอเขาร่างกายดีขึ้น จากที่ได้รับความเมตตาจากคุณยายหมอนะคะ น้องได้ชีวิตใหม่มา น้องเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็เล่นกับน้องๆอย่างน่ารักมากเลยนะคะ น้องก็แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณยายหมออีกครั้งนะคะ ที่ท่านเมตตาน้องบุญทวีมาค่ะ นี่ค่ะ ก็มาหยอกกับน้องบุญโฮมนะคะ น้องบุญโฮมลูกของแม่พัสวีนะคะ ลูกของคุณพี่พัสวีที่ทำกรงใหญ่ๆให้กับเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็เมตตามาโดยตลอดนะคะ กราบขอบพระคุณท่านค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านก็เนี่ยค่ะ ท่านก็เมตตาเด็กๆบุญเติมด้วยบุญตาด้วยนะคะ ทุกๆคนค่ะในบ้านสามบุญนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านค่ะที่ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆค่ะ ค่ะแม่น้อยก็เปลี่ยนน้ำให้กับเด็กๆแล้วค่ะ แม่น้อยจะไปซื้อน้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวนิดนึงแม่น้อยจะไปซื้อน้ำแข็งสัก10 บาทมาเทใส่กะละมังให้กับเด็กๆนะคะ ตอนนี้ก็มาดูน้องบุญตาเล่นก่อนนะคะ ดูค่ะ แม่น้อยเดินไปไม่เห็นลูกบอลนะคะ เหยียบของลูกนะคะ <laughs> จะได้เอาเข้าไปให้น้องใหม่ค่ะ แตกแล้วนะคะ อันนึงแตกอันนึงแล้วค่ะ ที่จริงแม่น้อยก็อยากได้ที่ลับเล็บนะคะ ที่ลับเล็บแล้วก็กรงเพราะว่ามันพังแล้วนะคะ ท่านใดจะเมตตาน้องได้นะคะ ที่ลับเล็บแล้วก็กรงเพื่อที่น้องจะได้ปีนขึ้นไปค่ะ จะได้ออกกำลังกายด้วยขึ้นไปชั้น2ด้วยปีนป่ายเล่นอย่างนี้นะคะ กรงที่คุณยายหมอส่งมา มันก็นานแล้วมันก็พังแล้วนะคะ ตรงชั้นบนมันพังไม่สามารถซ่อมได้แล้วอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ที่ลับเล็บมันก็พังหมดแล้วนะคะ ท่านใดจะเมตตาที่ลับเล็บเด็กๆบ้านสามบุญได้นะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณค่ะ อาหารแล้วก็ทรายแมวด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณค่ะ เนี่ยค่ะ น้องบุญทวีนะคะหยอกน้องค่ะดูค่ะเอ็นดูมากเลยนะคะน่ารักที่สุดเลยค่ะ เนี่ยค่ะเล่นกับน้องนะคะน้องใส่ชุดสวยหล่อมากเลยวันนี้นะคะใส่ชุดไหนก็หล่อก็สวยนะคะน้องบุญตาน้องบุญเติมค่ะ ส่วนน้องบุญวาดนะคะน้องบุญวาดก็โอ้โหกินเยอะนะคะกินเยอะอ้วนอ้วนขึ้นมากเลยค่ะน้องบุญวาดค่ะ แล้วก็เด็กๆทุกตัวในบ้านสามบุญเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยดูน้องพี่บุญทวีนะคะอยู่กับน้องอ่ะเอ้ย ดูค่ะ ค่ะ หลังจากที่แม่น้อย ก็กินข้าวแล้วค่ะตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วค่ะเนี่ยค่ะ กินข้าวอิ่มดูค่ะเด็กๆก็กินอิ่มแล้วค่ะเด็กๆก็ได้เล่นออกกำลังกายจะได้ร่างกายแข็งแรงนะคะจะได้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ดูค่ะ โอเคค่ะ กราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากชมคลิปเด็กๆแล้วก็โฆษณาเด็กๆด้วยนะคะเพราะว่าโฆษณาเริ่มจะเข้าแล้วเดี๋ยวจะแบบ จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะคะจะได้ YouTube จะได้มองเห็นแล้วแม่น้อยกับเด็กๆจะได้มีรายได้แล้วจะได้ ซื้ออาหารหรือว่าอะไร เพิ่มขึ้นมาอีกให้กับเด็กๆค่ะสมทบ ถ้าเรามีรายได้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ